สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการทำ power bank โดยใช้แบตลิเธียมไอออน 3.7 โวลต์ 3,000 มิลลิแอมป์แบบนี้นะครับ ก็จะมีส่วนประกอบก็คือหลอดไฟ โมดูลชาร์จ 3.7 โวลต์ แล้วก็สวิตช์เปิดปิด แล้วก็แจ็คตัวเมียแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น แผ่น อะคริลิก หรือจะใช้เป็นไม้อัดก็ได้นะครับ ความกว้างก็แล้วแต่เรา ต้องการเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบ ทั้ง 4 ด้านเลยนะครับ แล้วก็จะมีสายไฟด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วจะออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราจะมาเริ่มทำกล่อง ใส่อุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็จะเป็นแผ่นแบบนี้นะครับลุงตุ้ยใช้แผ่นอะคริลิกแกะออกด้านหนึ่งก่อนนะครับ ด้านหลังเอาไว้ทีหลังก็ได้นะครับ ต่อมาเราก็จะปิดข้างๆ 2 ด้านนะครับ ตรงนี้เลย ด้านล่างกับด้านบนแบบนี้นะครับ นี่ติดประมาณนี้นะครับ 2 ด้านด้วย epoxy แบบนี้เลยนะครับ 2 อย่างนี้รวมกัน อันนี้ต้องค่อยๆทำทีละนิดนะครับ เพราะว่ามันแห้งเร็ว เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเยอะๆทีเดียวมันจะไม่ทันนะครับ อันนี้เราก็ผสมกันเสร็จแล้ว เราก็จะมาทาที่ขอบที่เราจะติดเข้าไปนะครับ ตรงนี้มันก็จะแข็งแรง กว่ากาวร้อน หน่อยนึงนะครับ หรือเพื่อนจะใช้กาวร้อนก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะครับ แล้วเราก็ตั้งให้ได้ฉากแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ด้านล่างกับด้านบน ตรงนี้ลุงตุ้ยแกะ กระดาษ กาวตรงนี้ออกด้านเดียวนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยแกะทีเดียวนะครับ แล้วเราก็วางลงไป ให้มันเซ็ตตัวแป๊บเดียวเองนะครับ ไม่นาน หลังจากนั้นแล้วเราก็ประคองด้านข้างแบบนี้ แล้วเราก็จะปิดด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่เลย ทำแบบนี้เลยนะครับ ทั้งหมดเลย แล้วก็วางลงไป ตรงนี้เราจะใช้แบบตั้งก็ได้ แล้วแต่เพื่อนดีกว่านะครับ จะทำเป็นแบบไหนลุงตุ้ยถนัดแบบนี้ก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค เราก็ ติดให้ครบทั้งหมด4ด้านเลยนะครับ นี่เลย หลังจากเสร็จแล้วเพื่อนจะใช้น็อตยึดก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้กาวร้อนมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับทำให้มันแข็งแรง อันนี้ลุงตุ้ยทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับ นี่เลย มันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ แล้วเราก็วางลงไป ให้มันได้ฉากเลยนะครับ ตรงนี้ หลังจากมันแห้งแล้วเราก็ ลอกกระดาษ ที่ปิดออกแบบนี้นะครับ นี่เลย มันก็จะได้ทรงประมาณอย่างนี้นะครับ นี่เลย แล้วเราก็ทำความสะอาดด้านในให้เรียบร้อยนะครับ ตรวจเช็คความแข็งแรงนะครับ ตรงไหนที่ไม่แข็งแรงเราก็ ใส่กาวเข้าไปใหม่นะครับ นี่หลังจากนั้นแล้วเราก็จะลอกกระดาษทั้งหมดเลย เพื่อ ความสะดวกสบายทำทีเดียวเลยก็ได้นะครับ หรือจะลอกทีหลังก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้เราก็เก็บขอบให้เรียบร้อยที่มันเป็น คราบกาวตรงนี้ออกนะครับ นี่ แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นแล้วเราจะมาวาง แบตเตอรี่ลิเธียมของเราลงไปนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องทาบฝาครอบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา วัดให้ดีจะเอาด้านไหน แล้วแต่เราจะวางเลยนะครับ นี่ ลุงตุ้ยก็จะวางประมาณอย่างนี้นะ แล้วเอาด้านนี้ขึ้นไปด้านบน แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วลุงตุ้ยก็จะต้องลอง พื้น ที่จะวางแบตไป ให้มันสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ อันนี้ลุงตุ้ยก็ไปได้ฝาขวดน้ำมาตรงนี้เอามาวาง นะครับ เราก็อย่าให้มันเลยขอบขึ้นมานะครับ ให้มันอยู่ด้านใน เพราะเดี๋ยวเวลาเราปิดลงไป มันจะปิดฝาไม่ได้นะครับ นี่ เรามาลองเทสดูพลังงานของแบตตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้มี 4.09 ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะ ถ้ามีเครื่องหมายลบ แสดงว่าเราแตะด้านผิดเราก็กลับด้าน แล้วเราก็ทำสัญลักษณ์เอาไว้แบบนี้นะครับ เป็นขั้วบวกกับขั้วลบ เพื่อเราจะใส่สายไฟเข้าไปนะครับ ตรงนี้เลย เราก็เจียผิวตรงนี้ให้หยาบนิดนึงนะครับ ทั้งสองด้านเลย หลังจากนั้นแล้วเราก็จะมาทำการบัดกรีเติมน้ำยาเข้าไปแล้วใส่สายไฟให้ถูกนะครับ ขั้วบวกสีแดง ขั้วลบสีดำนะครับ ตรงนี้เลย อันไหนขั้วบวกเราทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้นะ เราก็ ปิดจมูกด้วยนะ เพื่อนๆ อันนี้สำคัญมาก หลังจากนั้นแล้วก่อนที่เราจะบัดกรีขั้วตรงนี้ มันจะมี ขอบอยู่เห็นไหมครับ ตรงนั้นน่ะมันก็มีผลนะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าให้ตะกั่วมันล้ำออกไป เราก็ควรจะเอากระดาษกาวมาวางกันเอาไว้นิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะใส่เนื้อตะกั่วเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่เลย นี่เราก็บัดกรีเข้าไป ลุงตุ้ยก็ทำไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าผ่าน แต่ถ้ามันเลยไป ล้ำไปเราก็ต้องทำการแก้ไขนะครับ แล้วเราก็เติมให้ครบทั้งสองด้านเลยนะครับ นี่ขั้วลบ สีดำใช่ไหมครับ เราก็ใส่สายไฟเข้าไปสีดำให้ตรงสีนะครับ นี่ให้ตรงขั้วด้วย โอเค อันนี้คือขั้วลบนะครับ ต่อมา เราก็กะความยาวไว้ต่อมาก็เป็นขั้ว บวกนะครับเราต้องใส่ ให้ไปทางเดียวกับ ขั้วลบนะครับให้สายไฟมันไปทางเดียวกันแบบนี้นะโอเค เราก็ใส่สายไฟเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัดสายไฟ แต่จริงๆแล้วตรงเนี้ย มันจะต้องเทสด้วยนะครับเวลาเราต่อสายไฟเสร็จเราก็ต้องเทสก่อนนะครับว่า สายไฟมันไม่หลุดไม่ขาดอย่างนี้คือ 4.1 โวลต์นะครับโอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็แบ่งครึ่งอีก เป็น2เส้นนะครับ นี่เราก็เพิ่มเข้าไปอีก1เส้น ลุงตุ้ยก็ลืมทำทีเดียวนะขอโทษนะเพื่อนๆนี่ใส่เข้าไปอีก1เส้น เพราะว่าเราจะใช้งาน ทั้งหมดเลยนะครับ นี่เลย เราก็ใส่เข้าไป นี่นะครับก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะนี่ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเอาเทปกาวพันขั้วไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ไปโดนโลหะอย่างอื่นนะครับตรงนี้เราก็ปิดเอาไว้ นะครับ นี่ แล้วเราจะวางขั้วบวกไปทางไหนขั้วลบไปทางไหนก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับตรงนี้เลย เราก็จัดสรรให้เรียบร้อยนะครับต่อมาเราจะทำ แจ็คตัวเมียไว้ใช้งานนะครับเราก็ วางตำแหน่งให้ถูกแล้วก็เจาะด้วยสว่านเข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วตามด้วยดอกเจดีแบบนี้นะ ให้มันพอดี กับ อุปกรณ์ที่เราจะใส่นะครับ นี่เลยพอมันลงไปแบบนี้แล้วก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ต่อมาเราก็จะมาทำการบัดกรีขั้วกันนะครับตรงนี้ลุงตุ้ยเคยบอกแล้วนะครับว่ามันจะมีขั้วบวก ส่วนขั้วลบมันจะมี2อันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ขาเดียวนะครับนี่ขาเล็กอันเดียวอีกอันหนึ่งเราพับไปหรือตัดทิ้งก็ได้นะครับส่วนอันใหญ่เป็นขั้วบวกนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราจะมาทำการบัดกรีนะครับ ก็คือ ก่อนที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ย มันจะมีแหวนล็อกตรงนี้ อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับแล้วเราก็ใส่แหวนล็อกเข้าไป นี่หรือเพื่อนจะใช้กาวติดเลยก็ได้นะครับ นี่แต่ตรงนี้มันมีแหวนรองเราก็ใส่ไปนะครับ เพื่อที่เวลาเราใช้งานเสียบเข้าไปก็จะได้รับพลังงานจากแบตที่อยู่ด้านในนะครับ นี่ หลังจากนั้นแล้วเราจะมาบัดกรี กันนะครับตรงนี้มันจะเป็น ขาละ1ขั้วใช่ไหมครับขั้วบวกกับขั้วลบ แต่ขอผิดพลาดครั้งที่2แล้วนะเพื่อนๆลุงตุ้ยจะต้องใช้สายไฟถึง3เส้นเลยขอโทษนะครับโอเคเราก็เติมเข้าไปได้ตรงนี้เลย นะครับ นี่ เติมเข้าไปอีก1เส้นเพราะว่าเราจะมีหลอดไฟเข้ามา ด้วยนะครับโอเค นี่แล้วเราก็พันเก็บเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ ไม่ใช่ปัญหานะเพื่อนๆตรงนี้เราก็สามารถจะดัดแปลงได้ทุกอย่างนะครับเพราะว่าเราทำเองใช้เองนะครับเราไม่ได้เอาไปขายหรือเอาไปให้ใครนี่คือเราทำของที่ เหลือใช้แล้วเอามาทำให้เป็นของใช้งานได้นะครับตามสไตล์ของเราเลยนะครับ นี่เมื่อได้แบบนี้แล้วต่อมาก่อนที่เราจะทำการใส่ บัตรกีสายไฟเข้าไปเนี่ยเราต้องใส่ท่อหดด้วยนะเพื่อนๆตรงนี้มันจะเป็น2ขั้วใช่ไหมครับ มีบวกกับลบเพราะฉะนั้นตรงนี้มันชนกันไม่ได้เราก็ต้องมี ท่อหดตรงนี้ล็อกเอาไว้1ชั้นนะครับ ทั้งขั้วบวกและขั้วลบเลยนะครับตรงนี้ โอเคเราก็ทำการบัดกรีเข้าไป นี่ตรงนี้นะแล้วเราก็ใส่ท่อหดเข้าไป มันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆอย่างน้อยมันก็หลุดออกมามันก็จะไม่ชนกันนะครับ นี่แล้วเราก็ใช้ไฟแช็กลน หลังจากนั้นแล้วลุงตุ้ยมาคำนวณแล้วว่าถ้า2ฝาเนี่ย มันเหมือนกับจะสูงไป ลุงตุ้ยก็เอาออกฝาหนึ่งนะครับตรงนี้ เมื่อได้ตรงนี้แล้วเราจะมาเทสก่อนนะครับว่าเมื่อเราทำตรงนี้เสร็จแล้วมันจ่ายไฟมาตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่าตรงนี้นะครับ นี่เพื่อนดู 4.10 โอเคหลังจากนั้นแล้วเราก็ใส่กาวร้อนเข้าไป ตามนี้เลย แล้วเราจะวางแบตลงไป คงที่เลยนะครับตรงนี้อยู่ตรงนี้แล้วตำแหน่งนี้นะครับโอเค ต่อมาเราก็จะมาวางตัวชาร์จกันนะครับตัวนี้เขาเรียกโมดูลชาร์จนะครับ 3.7 โวลต์ แล้วเราก็จะมาต้องเจาะ รูสวิตช์เปิดปิดตรงนี้ด้วยเพื่อเราจะใส่หลอดไฟไว้ test นะครับเวลาเราจะดูว่ามีไฟไม่มีเราก็ เจาะเข้าไป ใส่สวิตช์เปิดปิดเข้าไปตรงนี้ต้องระวังมือด้วยนะเพื่อนๆนี่ มันใหญ่ไม่พอเราก็ใส่ดอกเจดีย์ให้มันใหญ่ ให้เพียงพอกับตัวสวิตช์เลยนะครับประมาณนี้ นี่ใส่ได้เราก็โอเค เห็นไหมครับว่า กาวตัวนี้เวลามันติดแล้วมันแน่นเวลาเราเจาะสว่านอะไรมันก็จะไม่หลุดนะครับมันจะยึดได้อย่างดี นี่แล้วเราก็จะมาใส่เนื้อตะกั่วที่ขาทั้งสองอันแบบนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นขั้วเดียวนะครับ มีสองขาแต่เป็นขั้วเดียวคือขั้วบวกตรงนี้นะ นี่กดลงไป ครับมันจะแน่นมากเลยนะครับเพราะว่าเราวัดได้นี่ตรงนี้นะ เราก็จะใส่สีแดงขั้วบวกเข้าไป1ขาก่อนนะครับตรงนี้เลย จะด้านขาไหนก็ได้นะครับใส่เข้าไป1ขา นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็ทำการบัดกรีตรงนี้ไม่ต้องใช้ท่อหดก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นขั้วเดียวกัน อย่างนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับ1ขาผ่านไป ต่อมา เราก็จะต้องเจาะรูอีกเพื่อจะใส่ หลอดไฟที่เราต้องการเข้าไปนะครับตรงนี้เป็นรูเล็กๆนะครับ นี่หลอดไฟตัวนี้ต้องใช้หลอดไฟ4โวลต์นะครับ นี่มันก็จะมี ขั้วบวกกับขั้วลบลุงตุ้ยเคยบอกแล้วใช่ไหมครับว่ามัน ขั้วบวกจะเป็นขามันจะยาวกว่านะครับขั้วสั้นแต่มันสังเกตนิดเดียวเองนะครับนี่เราก็เอาขาที่ยาวเป็นขั้วบวกอะมาแตะกับอีกขาหนึ่ง ตรงสวิตช์ที่เหลือใช่ไหมครับส่วนอีกขาหนึ่งเป็นขาลบ นะครับเป็นขั้วลบเราก็ เอาไปใส่กับ ขั้วลบสีดำนะครับ ตรงนี้เราเติมน้ำยาเข้าไป ตรงนี้ก็สำคัญนะเพื่อนๆตรงนี้ เราจะต้องใส่ท่อหดด้วยเพราะว่าขั้ว ขาขั้วลบกับขาขั้วบวกมันใกล้กันมากตรงนี้นะครับ นี่เราก็ใส่เข้าไปให้สุดเลย นะครับนี่ กันมันหลุดมาชนกันนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วขั้วบวกเราก็มาแตะขาที่เหลืออีกหนึ่งอันตรงสวิตช์ใช่ไหมครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับนี่เปิดติดได้เลยนะครับโอเค ปรากฏว่าระหว่างที่เราทำขั้วบวกตรงแจ็คตัวเมียนี่มันหลุดตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเพราะว่าสถานที่มันแคบนะครับเราก็ทำใหม่ได้ไม่เป็นไรนะเพื่อนเราก็บัดกรีเข้าไปใหม่ได้ก็จะเหมือนเดิมเห็นไหมครับ นี่ก็เหมือนเดิมตรงไหนก็ซ่อมได้นะครับเราทำเองนะเพื่อนๆทำได้หมดแหละครับ ต่อมาเมื่อเช็คตรงอื่นเรียบร้อยแล้วเราจะ มาวาง ตัวชาร์จคือโมดูลชาร์จกันนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องทำตำแหน่งไว้ก่อนนะครับว่าเราจะเจาะประมาณนี้โอเค เราก็เอาออกมาแล้วก็ ต้องยึดตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับบางทีเราใช้บ่อยๆถ้าติดกาวนานๆไปมันอาจจะหลุดได้เพราะฉะนั้น มันมีตำแหน่งอยู่2รูตรงนี้นะก็คือขั้วบวกกับขั้วลบเราก็หาน็อตเล็กๆมาใส่ยึดเอาไว้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็มาทำการตกแต่ง รูตรง โมดูลชาร์จนะครับตรงหัวแจ็คตรงนี้เราก็ทำการเจาะไป นะครับใช้สว่านตรงนี้ต้องใช้ความละเอียดนิดนึงนะครับต้องใช้ฝีมือด้วยนะเพื่อนๆเราก็ ค่อยๆเอาสว่านไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้นะ ให้มันพอดีกับตัวแจ็คเสียบนะครับ นี่เมื่อได้แบบนี้แล้วเราลองดูนี่เพื่อน เดี๋ยวลุงตุ้ยเปิดให้ดูนะเห็นไหมครับเสียบเข้าไปใช้ได้เลยโอเค เมื่อได้ตรงนี้แล้วต่อมาเดี๋ยวเราจะติดกาวนะครับนี่เราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย นะครับ นี่เลย แล้วเราจะติดกาวลงไปนะครับ วางให้อยู่กับที่เลยนะครับ ตรงนี้ เพื่อนต้องดูให้แม่นๆเลยนะครับ ก่อนที่เราจะใส่เข้าไป เพราะว่าเดี๋ยวถ้ากาวมันแข็งแล้วมันจะขยับไม่ได้นะครับ นี่เล็งให้ดีแบบนี้นะ เมื่อติดเข้าไปแล้ว เราก็ทำการเติมตะกั่วที่ขั้วบวกกับขั้วลบตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่า B บวกกับ B ลบ ตรงนี้เมื่อได้แบบนี้แล้วเรา ต้องเอาสายไฟเข้าไป ตรงนี้ต้องถูกขั้วนะครับ ผิดก็ไม่ได้นะเพื่อนๆ ถ้าผิดปุ๊บวงจรมันก็จะช็อตขาดไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดี ตรงนี้เป็นขั้วบวกสีแดงเราก็แตะเข้าไปนะครับ ด้านนี้เป็นขั้วลบ นี่ แล้วก็เช็คดูให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้2อันไม่ผิดพลาดนะครับ ต่อมาเพื่อนเราจะมาทำการชาร์จแบตเตอรี่กัน ก็คือเสียบเข้าไปตรงนี้เห็นไหมครับ อันนี้มันจ่ายไฟเข้าไปที่แบตเตอรี่แล้วนะครับ เป็นสีแดง ถ้ามันเต็มมันจะเป็นสีฟ้านะครับ ตรงนี้สถานะไฟเปิดปิดได้ ตรงนี้คือ รูที่เราจะใช้งานนะ เพื่อนๆ ไอ้ตำแหน่งแจ็คตัวเมียตรงเนี้ย เดี๋ยวลุงตุ้ย วัดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะมาเทสให้ดูนะครับ ว่ามันจะใช้งานอย่างไร ตรงนี้เป็นฝาครอบด้านบนนี่ เดี๋ยวเราจะมาติด สี่มุมเนี้ยเพื่อนๆ ลุงตุ้ยก็ ใช้กาวดีกว่า กาวร้อนวางตามมุมดีกว่า แทนการเจาะด้วยสว่านนะครับ ถ้าเพื่อนมีฝีมือ เพื่อนก็เจาะเอา ด้วยสว่านก็ได้แต่ลุงตุ้ยไม่แน่ใจก็เลยเอาแบบง่ายๆดีกว่านะเพื่อนๆ คือวางกาวร้อนไปสี่มุมแล้วก็กด เพื่อเวลาเราจะซ่อมงานข้างใน เราก็สามารถเปิดได้ง่าย ๆนะครับ นี่ก็เอามีดกรีดลงไปแบบนี้ หรือจะใช้น็อตอย่างที่ว่าก็ได้นะ แล้วแต่ความสะดวกเลยนะเพื่อนๆ เรามาเทสกัน ตรงนี้นะ มีไฟ แต่แบตเตอรี่มันโดนใช้งานไป มันก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นเมื่อเรา เสียบ ที่ชาร์จเข้าไป มันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะ พอเต็มแล้วมันก็จะเป็นสีฟ้านะครับ นี่คือ power bank ที่เราทำขึ้นมาเอง ต่อมาเราจะมาใช้งานคือแจ็คตัวนี้ สมมุติว่ามันเป็นชิ้นงานนะครับ อันนี้ เราจะมาลองวัดดูก็ได้นะครับ นี่ห้ามชนกันนะ บวกลบนี่ตรงนี้ต้องระวังนิดนึง เดี๋ยวลุงตุ้ยเทสให้ดูก่อนว่า มันใช้ได้งานได้จริงไหม ตรงนี้นะครับ แต่ออกมาต้องเป็น 4.1 นะครับ 4.15 โอเค เพราะว่าเราชาร์จอยู่ด้วยนะครับ เป็นอันใช้ได้นะเพื่อนๆ ต่อมาลุงตุ้ยก็จะเทสกับพัดลมตัวนี้เลย เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับ ว่ามันใช้งานได้จริง นี่ ขั้วลบขั้วบวกเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นอันเสร็จนะครับ ก็คือใช้งานได้เป็นปกติ เพื่อนจะเอาชิ้นงานที่มาใช้ต้องไม่เกิน 5 โวลต์นะครับ นี่ มันจ่ายพลังงานแค่ 5 โวลต์นะ โอเค ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ใช้ได้เลย นี่ โอเคนะครับ คลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ